คุณผู้ชมคะจำเรื่องหมาผีปอบได้ไหมคะที่เราเพิ่งเล่าข่าวไปว่าไปกัดลากกินไส้ของวัวควายมาใช่ไหมปีนี้วัวควายตายมา5ตัวแล้วทีนี้ค่ะปฏิบัติการไล่ล่าหมาผีปอบอุ้ยเขาเอาจริงนะ
ครับจำได้ฮะ ครับ อ่ะฮะ
ไปตามล่ากันตอนนี้ที่จับได้นะ4ตัว
จับได้แล้วเหรอฮะ
จับได้
แล้วเป็นหมาผีปอบจริงไหมคุณ
ก็นี่ไงแต่ว่าประเด็นน่ะมันอยู่ที่ว่าไอ้ที่จับมาเชื่อว่าเป็นลูกหมาผีปอบคุณ
เอาเหรอ
แต่พ่อแม่อีก 3 ตัวหนีไปแล้ว
โอ้โห ตัวพ่อตัวแม่อาจจะมีอิทธิฤทธิ์เยอะกว่าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
จับยังไม่ได้ ก็ใช่ไงเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยเองชาวบ้านที่บ้านนาอุดมที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะโอ้ยเห็นลูกศรที่ชี้อยู่ลิบๆนั่นไหมคะนั่นน่ะแหละหมาผีปอบที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันแล้วมันมีทั้งหมดเนี่ยคือ4ตัวตรงนี้เนี่ยนะมีสีดำ3ตัวสีขาวตัวหนึ่ง เป็นตัวเมีย3ตัวผู้1โอ้พอเขาจับมาได้ มันวิ่งเข้าไปหลบตรงท่อระบายน้ำของถนนกลางทุ่งนาไงคนก็ต้องตามเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามอะค่ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไล่ทุ่งตรงนี้เขาบอกว่าโอ้เขาผวาหมดแหละอยู่แบบไม่เป็นสุขเลยเพราะว่าโดนพวกหมาผีปอบเนี่ยมันมากันประมาณสัก7ตัวได้นะ
ครับ เนี่ยเหรอฮะหมาผีปอบฮะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะมันก็ออกมากลางวันแสกๆนี่หมาหนาธรรมดาละมั้งหมาจรจัดละมั้ง
คือไอ้คำว่าหมาผีปอบเนี่ยเอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่ามันคือปอบจริงๆหรือเปล่าหรือชาวบ้านเขาอาจจะแค่แบบเปรียบเทียบเปรียบเปยหรือยังไง
อ๋อ อ๋อเปรียบเทียบเฉยๆมั้งเพราะมันกัดวัวแล้วลากไส้กินไส้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ทีนี้ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวไงว่ายังไงก็ต้องจัดการให้ได้หมาผีปอบพวกนี้มากันเป็นร้อยคนเลยค่ะปิดล้อมตรงที่หมาผีปอบนะมันอยู่อย่างที่บอกค่ะว่าฝูงเนี้ยทั้งหมดจริงๆน่ะ7ตัวนี่ถือแบบถือตะข่ายรอพร้อมจะจับเลยแล้วนะใน7ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบโตๆอ่ะ3ตัวไอตัวที่เป็นลูกหมาเล็กๆน่ะ4ตัวค่ะแล้วเขาใช้ปฏิบัติการคือใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงได้นะ ไปไล่จับกันอันนี้จังหวะจับได้แล้วนะอยู่ในตะข่ายเรียบร้อยแล้วที่จับได้น่ะได้มาเป็นตัวลูก4ตัวส่วนพ่อแม่ตัวใหญ่ๆ3ตัวน่ะ น่าจะเป็นตัวที่ไปกัดลูกวัวไปลากไส้ลูกวัวมานั่นแหละมันหนีไปอ่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอรัตนบุรีเนี่ยเขาก็จะต้องเอาลูกสุนัข4ตัวเนี้ยนะใส่กรงแล้วเดี๋ยวไปล่อเอาลูกหมาผีปอบไปล่อพ่อแม่หมาผีปอบ
ครับ
ให้มันออกมาแล้วก็คงจะเอาพวกแบบ ยาสลบอะคลุกกับข้าวไปให้พ่อแม่หมาผีปอบแล้วมันกิน
ครับ
จะได้จับได้แบบยกฝูงนะคะแล้วไม่รู้ว่าปฏิบัติการหลังจากนี้จะจับได้ไหมแต่เจ้าหน้าที่เขาวางแผนกันแล้วไงว่าลูกหมาผีปอบนี่แหละจะต้องเป็นตัวล่อพ่อแม่หมาผีปอบนะ
ครับ นะฮะนี่ตัวลูกฮะ
ค่ะ
หมดฤทธิ์แล้วนะฮะ